สวัสดีครับ พบกับประวิทย์ ONTOUR เองนะครับ วันนี้ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่แยกเสือป่านะครับ ข้างหน้าคือเสือป่าพลาซ่านะครับ แหล่งขายอุปกรณ์โทรศัพท์นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพนะครับ น่าจะใหญ่ในกรุงเทพนะครับ ใหญ่สุดในกรุงเทพมหานครนะครับ เยอะจริงๆนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีขายพวกเคสโทรศัพท์นะครับ สายชาร์จอะไรเกี่ยวกับพวกโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้นะครับ ซ่อมโทรศัพท์ก็อยู่บริเวณนี้ก็มีนะครับ วันนี้จะเป็นถ่ายในลักษณะคลิปเดินนะครับ เดินถ่ายนะครับจากแยกเสือป่าไปคลองถมนะครับ เพราะว่าคลองถมนี่ก็เปิดแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะขายอุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ มีพวกเคสนะครับ เนี่ยหูฟังนะครับ สายชาร์จนะครับ มีร้านซ่อมด้วยนะครับ ซ่อมมือถือนะครับ บริเวณนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับ กันยายน พ.ศ. 2564 นะครับ ก็มาถ่ายช่วงประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็รับซ่อมมือถือนะครับ เดี๋ยวจะเดินพาชมนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นคลิปเดินนะครับวันนี้ นี่นะครับ มาเดินเป็นแหล่งของเขาเลยครับ แหล่งขายส่งนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะ ขาตั้งกล้องก็มีนะครับ แล้วก็ไมค์มือถือก็มีนะครับ ขายไมค์ขายเคสโทรศัพท์นะครับ พวกนี้ นี่ครับ โซนนี้ก็จะซ่อมโทรศัพท์นะครับ หรือว่าโทรศัพท์ที่จอแตกก็มาซ่อมตรงนี้ได้นะครับ ติดฟิล์มติดอะไรก็ตรงนี้นะครับ มีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ 80 ถึง 101 นะครับ แล้วแต่ความหนานะครับ แล้วแต่หนาบางนะครับ ตอนนั้นผมมาติด 80 บาทนะครับ ติดฟิล์มกันรอยนะครับ ของโทรศัพท์นะครับ นี่บริเวณข้างในก็จะเป็นขายพวกเคสนะครับ เคสขายในราคาส่งนะครับ เดี๋ยวเดินเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงไปคลองถมกันนะครับ ต้องทำเวลานิดนึงเพราะว่าคลองถมตอนนี้ 5 โมงนะครับ ไม่รู้ว่าปิดร้านกันหรือยังนะครับ วันนี้ก็เปิดร้านเป็นวันที่2นะครับ เพราะว่าคลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ก็ปิดเป็นเดือนแล้วนะครับ ช่วงโควิดระบาดนะครับ ก็เปิดตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับวันที่1นะครับวันนี้วันที่2นะครับ เดี๋ยวพาเดิน ชมยาวๆเลยครับผมเป็นคลิปเดินนะครับวันนี้ รถมอเตอร์ไซค์ก็เยอะเหมือนกันนะครับต้องเดินถ่ายด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ บางร้านก็จะปิดแล้วนะครับ บางร้านก็ยังเปิดอยู่นะครับ นี่ครับโซนนี้ก็จะขายพวกปั๊มลมนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีพวกหมวกกันน็อกนะครับ ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะนะครับ ถ้ามาเดินวันอาทิตย์นี่คงจะเยอะ เพราะว่า ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ เพราะว่าเรามาเดินตอนเย็นนี่ก็จะปิดแล้วนะครับ มีร้านนี่ครับเป็นหลอดไฟนะครับ เดี๋ยวนี้คลองถมเขามีขายหลอดไฟเยอะนะครับมีร้านหลอดไฟนะครับมาขายเยอะนะครับ เป็นไว้ตกแต่งบ้านนะครับ มีหลายสีสันนะครับเป็นแบบหลอดแบบประหยัดนะครับ ตกแต่งในร้านเป็นร้านกาแฟอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เขานิยมมาซื้อกันที่คลองถมนี่นะครับ อุปกรณ์พวกเครื่องเสียงก็มีนะครับ นี่ครับเป็นไฟตกแต่งนะครับ ตกแต่งร้านกาแฟร้านอาหารก็ได้นะครับ สีสันสวยงามนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเก็บร้านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้า คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ว่าเปิดหรือยังนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเปิดแล้วนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้วันที่1นะครับ นี่ครับ เป็นไฟนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ ไว้ตกแต่งบ้านได้นะครับ ตรงนี้ เป็นโคมนะครับ ผมว่าจะซื้อไปตกแต่งที่บ้านอยู่นะครับ เป็นโคมไฟนะครับ ตรงข้างหน้าผมเนี่ยก็จะขายเกี่ยวกับ เครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับเนี่ย คนก็พอมีนะครับ เพราะว่าเย็นแล้วนะครับ บางร้านก็ยังไม่เปิดนะครับ บางร้านก็กำลัง จัดร้านกันอยู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ขายหลายเดือนแล้วนะครับ อาทิตย์ก่อนผมก็มาเดินนะครับ เพราะว่ายังไม่เปิดเลยนะครับ นี่ก็น่าจะเปิดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ นี่ครับร้านข้างหน้าก็จะขายผ้าคลุมรถนะครับ390 บาทนะครับ แล้วก็มี เขาเรียกว่าน้ำยาล้างรถนะครับ ทำความสะอาดรถนะครับนี่ร้านนี้ก็มีขายนะครับ มาเดินโซนนี้ก็จะมี ร้านหลอดไฟนะครับ ถ้าใครที่จะมาซื้อหลอดไฟสวยๆนะครับ ก็มาได้นะครับ ที่คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ นี่ครับถ้าขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับไว้สำหรับจอดรถนะครับ โซนข้างหน้าผมก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์สถานที่อยู่นะครับ ยังไม่เปิดแบบเต็มรูปแบบเท่าไหร่นะครับ กำลังทำความสะอาดร้านอยู่นะครับเพราะว่า น่าจะเพิ่ง บางร้านก็น่าจะเพิ่ง มาทำความสะอาดนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็รัฐบาลสั่งคลายล็อกแล้วนะครับ แต่ก่อนตรงนี้น่าจะขายเกี่ยวกับรองเท้ามือสองนะครับผมเคยมาเดินนะครับ แต่ตอนนี้ร้านรองเท้ามือสองไม่มีขายแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ เปิดเป็นบางส่วนนะครับ โอ้โหนี่ครับร้านนี้ เป็นพวงมาลัยรถนะครับตกแต่งเกี่ยวกับรถนะครับ มีพวงมาลัยรถนะครับ แล้วก็น่าจะมีอีกหลายอย่างนะครับอยู่ข้างในตรงนั้น ตรงนี้จะเป็น รถไฟฟ้านะครับเนี่ย เป็นรถจักรยานไฟฟ้านะครับ วันอาทิตย์คนก็น่าจะมาเดินเยอะนะครับ เพราะว่า คลองถมเซ็นเตอร์นี่ครับหยุดไปนานนะครับ นี่ครับโซนนี้ก็ยังมีเปิดอยู่หลายร้านเหมือนกันนะครับ ก็เปิดบ้างปิดบ้างนะครับ ก็โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับตอนช่วงเย็นๆนะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ